การเก็บมะนาวของชูศักดิ์วันแรกเก็บได้20ผล และวันถัดมาจะเก็บได้เพิ่มขึ้นจากวันเดิม วันละ5ผลทุกวัน ถามว่าใน1สัปดาห์ชูศักดิ์เก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ผลนะคะวิธีการคิดนะลูกวันแรกเก็บได้20ผล วันถัดมาจะเพิ่มอีก เพิ่มจากเดิมวันละ5แสดงว่าวันที่1เนี่ยครูฝ้ายเขียนเป็นสมมุติว่าเราเอา1สัปดาห์เป็นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ วันจันทร์เก็บได้20ผล นี่สมมุติครูฝ้ายย่อเป็นวันที่เป็นชื่อวันนะคะ วันอังคารเพิ่มอีก5นะคะ เพิ่มขึ้นจากวันเดิมวันละ5นะคะ วันพุธก็จะเป็น30 วันพฤหัส35 วันศุกร์40 วันเสาร์45 วันอาทิตย์50 ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกรวมไปเลย วิธีการบวกเด็กๆจะบวกในแนวตั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเทคนิคของครูฝ้ายที่ครูฝ้ายสอนพี่ๆโตๆเนี่ย ครูฝ้ายจะสอนให้พี่เขาจับ เป็นเลขกลมๆ อย่างเช่นอันเนี้ย2อันเนี้ยรวมกันได้50ได้แล้วนะ50เนี่ยนะคะ แล้วพอรวมกับ50ตัวนี้เป็น100แบบนี้ก็ได้ลูก หรือใครไม่มั่นใจ ก็ตั้งบวกก็ได้นะคะนะ จะได้ถนัดนะ แล้วก็2อันนี้บวกกัน เนี่ยได้60เอา60ไปบวกกับ40ก็ได้100 100กับ100ตัวนี้นะคะ เป็น200แล้วเหลือ45ตรงนี้บวกเข้าไปอีก245ตอบช้อยที่4นั่นเองนะคะ แบบนี้เนาะ มองเห็นใช่ไหม หรือถ้าใครไม่อยากบวกแบบครูฝ้ายงงนะสมมุติว่าหนูเป็น น้องป.3 เป็นเด็กน้อยนะคะ แล้วบวกแบบนี้เราจะงง อันนี้ครูฝ้ายสอนเทคนิคแบบที่ครูฝ้ายพาพี่ๆบวกนะ ถ้าหนูงงให้หนูค่อยๆบวกหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หลักหน่วย0บวก5ได้5บวกกับ0ได้5เหมือนเดิม5บวก5เป็น10 10บวก0ก็ได้10 10บวก5เป็น15ลงท้ายจะลงท้ายด้วย5แล้วก็ทด1ที่หลัก10หลัก10นะคะ2กับ1บวกกันเป็น3เป็น4เป็น5เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก3ได้11 11บวก4เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก5ได้24นี่ไงแบบนี้อย่างนี้ก็ได้นะลูกนะ ถ้าหนูไม่ถนัดนะคะ แต่ครูฝ้ายไม่อยากจะให้หนูมาเสียเวลาในการเขียนเลขตั้งใหม่ นะคะ หรือหนูจะเขียนเลขแนวตั้งก็ได้ แล้วตั้งบวกลงมาก็ได้นะคะ ในตามหลักของเด็กเล็กนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กโตที่ครูฝ้ายสอนอยู่เนี่ย ก็จะพาแบบคิดเร็วขึ้น ก็จะเป็นการคิดในเทคนิคพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ตอบ245ผลนะคะ